بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของเดือนมุฮัรรอม นะครับเป็นเดือนที่ จะต้องหยุดการฆ่าหยุดการทำร้ายโดยเด็ดขาด ฉะนั้น มันก็มีอยู่2 วันที่สำคัญนะครับ ก็คือวัน ตาซูอากับอาซูรอ ซึ่ง2 วันเนี้ยฟาดีละตุนอาซีมะห์ เป็นความประเสริฐอันยิ่งใหญ่ วะฮุรมะตุลกอดีมะห์และเป็นการให้เกียรติมาตั้งแต่ บรรดารอซูลก่อนจากเราแล้ว วะซอมุฮูลิฟะดีลิฮิกานะมะรูฟันบัยนันอัมบิยะอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลาม ฉะนั้นการถือศีลอดใน เดือนมุฮัรรอมนี้ ถือว่าเป็นความประเสริฐที่รู้กันในระหว่างบรรดานบีทั้งหลายอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลาม วะกัด ซอมาฮูนูฮ์วะมูซาอะลัยฮิมุสสลามปรากฏว่า ท่านนบีนูฮ์ และนบีมูซาเนี่ย ได้ถือศีลอด ในเดือนนี้ วะกานะลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ปรากฏว่า สำหรับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยนะครับก็มีการถือศีลอด ถึง4สภาพการด้วยกัน ฮาลาตุลอูลาสภาพแรก อันนะฮูกานายะซูมุฮูบิมักกะฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถือศีลอด ที่เมืองมักกะฮ์ ในขณะที่ท่านมาทำหน้าที่ประกาศอิสลามที่นั่น วะลายะมุรุนนาส บิซซอมิและก็นบีก็ไม่ได้มีการสั่งใช้ นะครับบรรดาผู้คนที่นครมักกะฮ์ให้ถือศีลอด ฟะฟีฮิซอฮีฮัยนี อันอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ในสองหะดีษ นะครับรายงานโดย ท่านหญิงไอชะห์นะครับซอฮีฮัยนีบุคอรีและมุสลิม ก็ลัดบอกว่า กานะอาซูรอ อุเยามันตะซูมุฮูกุเรชฟินยาฮิลียะห์ ปรากฏว่าวันอาซูรอก็10มุฮัรรอมเนี่ย เขาถือศีลอดพวกกุเรชในยุคยาฮิลียะห์ก็ถือศีลอด วะกานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ก็ได้ถือศีลอดด้วย ฟะลัมมากอดิมันมะดีนะห์ พอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพไปถึงนครมะดีนะห์ซอมะฮูนบีก็ถือศีลอดวะอามรบิซิยามิฮีและก็ใช้ให้คนที่นครมักกะมะดีนะห์ถือศีลอดด้วย ฟะลัมมานุซิลัต ฟะลัมมานะซะลัตฟะรีดะตุซะฮริรอมฎอนในเมื่อ ฟัรดูของการถือศีลอดในรอมฎอนได้ถูกประทานลงมา กานะรอมฎอนฮุวัลลซียะซูมุก็ปรากฏว่ารอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่นบีถือศีลอด ฟะตะรอกะเยามะอาซูรอท่านก็ทิ้ง ในวันอาซูรอ และฟามันซาอัซอมะฮู ใครเขาประสงค์จะถือศีลอดก็ถือว่ามันซาอัฟตอรฮูใครที่จะไม่ถือจะละก็ได้อันนี้รายงานโดยบุคอรี ทีนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ มันก็มี บะดุลบิดะฮินเดีย เหตุการณ์ที่มันเกิดเรื่องบิดอะห์ขึ้นในเดือนต่างๆเนี่ย นะครับบิดอะห์ซารุลมุฮัรรอม การบิดอะห์ในเดือนมุฮัรรอมนะ ยัสตักบะลุลมุสลิมูนะ ฟีบะดิลบุนดานซะฮรอนมุฮัรรอมบิลฮะซัน วัลฮัมมิ วัลคอรอฟาตวัลอาบาติน มุสลิมเนี่ยตอบรับ ในบางประเทศ นะเดือนมุฮัรรอมเนี่ยตอบรับด้วยกับความโศกเศร้า ความเสียใจความ ขุ่นหมอง วัลคอรอฟาตวัลอาบาตินและก็เรื่องเลอะเทอะ และเรื่องเลวร้ายที่มันไม่ใช่เรื่องของอิสลามก็มีหลายประเทศด้วยกัน วายัสนาอูนะดอรีฮันมินัลคอซับ มุซัยยานันบิลอารอกอันมุลาวนะยุซัมมูนะฮูดอรีฮัลฮุเซน กลุ่มชนในประเทศต่างๆเหล่านั้น ก็ได้ทำโลงศพ มาจากไม้เพื่อเป็นการจำลอง แล้วก็ถูกประดับประดาด้วยกับ บรรดาหลากสีต่างๆด้วยกับดอกไม้หรือว่ากระดาษหลากสีเหล่านั้น แล้วก็ได้ให้นามว่าดอรีฮัลฮุเซนเป็นโลงศพของท่านฮุเซนซึ่งเป็นหลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอากัรบาลาหรือเป็นโลง ที่กัรบาลา วายะญะอาลูนะฟีฮิกอบรอยนี แล้วก็ได้ ทำเป็นสองกุโบสด้วยกันแต่ทำด้วยไม้ วายัตลุกูนะ อะลัยฮิอิสมุตะซียะห์และก็ให้นามบรรดาวันเหล่านั้นหรือโลงเหล่านั้นเป็นโลงแห่งการตะซียะห์เป็นโลงแห่งการไว้ทุกข์ นะวายะญะตามิอูอัตฟาละบิมาลาบิซินวรดียะห์เอาคอดรินวยุซัมมูนะฮุมฟุกรออัลฮุเซน และพวกเขาเหล่านั้นในวันแรกเลยนะครับพี่น้อง เขาก็จะรวบรวมเด็กทั้งหมดล่ะ แล้วก็ ประดับประดาด้วย ดอกกุหลาบดอกไม้ที่สวยสดงดงามที่เขียว หรือดอกหลากสี วะยุซัมมูนะฮุมฟุกรออันฮุเซนแล้วก็ได้ให้นาม กับบรรดาเด็กๆเหล่านั้นที่ประดับประดาด้วยดอกไม้ที่สวยสดงดงามว่าเป็นคนยากไร้ของ ท่านฮุเซน นะฟุกรออันฮุเซน วะฟิลเยามิลอาวัน มินัสซะฮริและในวันแรกของเดือนมุฮัรรอมนั้น ตักนิสุบูยูตะ นะบูยูติและคนเหล่านั้น ตักนิสุบูยูตะวะตักซิละตันวะตันซฟะตันซิฟะเขาจะทำความสะอาดบ้าน นะแล้วก็ ล้างทำความสะอาดอย่างสวยสดงดงามก็เหมือนกับว่าปีละครั้ง ซุมมายูดออุตตอามหลังจากนั้นเมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะเขาก็ จัดอาหาร ก็มีพิธีกรรมแหละครับพี่น้อง วะตักรออุอะลัยฮิฟาติฮะตัลกิตาบแล้วก็ถูกอ่านในงานจัดการอาหารเหล่านั้นอ่านฟาติฮะห์ วะอาวาอิลัลบะกอเราะห์แล้วก็ซูเราะห์แรกของอัลบะกอเราะห์ วะซูเราะตัลกาฟิรีนแล้วก็ซูเราะห์กุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูน วะซูเราะตุลอิคลาสแล้วก็ซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดวัลฟะลักกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักวันนาสกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสก็เหมือนกับที่กลุ่มบิดอะห์ได้ทำกันอยู่ทุกวันนี้ หลังจากอ่านเหล่านี้แล้วทำอะไรครับพี่น้องซุมมายุศ็อลลีอะลันนบีหลังจากนั้นก็กล่าวซิกรุลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับวะยูฮิบุซาวาบัตตอามลินเมาตาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคนที่จบชีวิตไปแล้ว พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ก็แสดงให้เห็นว่า กลุ่มชนที่ทำบิดอะห์นะ เขาละทิ้งไม่ได้ นะครับไอพิธีกรรมอย่างนี้นะ เพราะพอถามเขาจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่รู้ว่าพิธีกรรมอันนี้เนี่ยใครทำมา และเมื่อเราไม่รู้ว่ามาจากไหนและใครทำมาเนี่ย เราจะบอกว่า เป็นอิสลามได้หรือไม่พี่น้อง เราจะบอกว่าเป็นอิสลามไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะถ้าเป็นอิสลามแล้วต้องมาจากกุรอาน มาจากสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปถามที่ครับคนที่ทำอย่างนี้ที่เป็นบิดอะห์ที่ทำบิดอะห์ไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามหรือไม่ว่าจะเป็นคอตีบมุอัซซินหรือคณะกรรมการมัสยิดตอบไม่ได้ว่ามาจากไหนเขาทำกันมาก็ทำกันไปนั่นแหละครับก็แสดงว่าบิดอะห์นั้นเอาเรื่องของชีอะห์มาทำมากมายก่ายกองในสภาพที่เขาเหล่านั้นไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปนั้นคืออะไรอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.